ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่พอดแคสต์ Minim Studio แล้วก็คุณครูลูกหวาย วันนี้เราจะมาพูดเรื่องที่ เหมือนจะเรียบง่ายนะ แต่ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยค่ะ เพราะว่า เราได้มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ เราอยู่ในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันนะคะ พอดแคสต์ในวันนี้มาดูค่ะ 7 เหตุผลค่ะ ที่คุณยิ่งปล่อยวาง จักรวาลยิ่งอยู่เคียงข้างคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเคยไหมคะยิ่งคุณพยายาม ยิ่งคุณเหนื่อย คุณก็ยิ่งไม่สำเร็จค่ะ แต่พอคุณถอนใจ คุณวางมือ คุณปล่อยวาง คุณกลับมาพักค่ะ ปาฏิหาริย์ก็กลับมาเกิดขึ้น คำถามก็คือว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ หวายจะพาไป ให้คุณเข้าใจแบบลึกๆเลยว่าอะไรคือ7เหตุผลค่ะ ที่เมื่อคุณปล่อยวางคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กค่ะ ที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกๆอย่างค่ะ ที่คุณต้องการ ดังนั้น มาดูเลยเนาะ เหตุผลที่1ค่ะ เมื่อคุณหยุดต้าน นั่นแหละค่ะ เริ่มเปิดรับ นี่คุณจะเริ่มเปิดรับนะคะ พลังของการยื้อคือพลังที่ต้าน แต่เมื่อคุณวางนะ คุณปล่อย คุณกำลังเปิดช่องให้พลังงานใหม่ค่ะ ไหลเข้ามา ลองจินตนาการน้ำในมือคุณ นะคะ ถ้าคุณกำแน่นมันมากเท่าไหร่ น้ำมันก็จะไหลออกจากมือของคุณ แต่ถ้าคุณแบ คุณปล่อย คุณเบาๆ คุณสบายๆ น้ำก็ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ยังมีที่ว่างให้ของใหม่เข้ามาด้วย จักรวาลก็เช่นเดียวกันค่ะ มันต้องการให้คุณว่างพอค่ะ ที่จะรับค่ะ ไม่ใช่ ควบคุม กดดัน ทำให้มันแน่นจริงจัง นะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือกฎของพลังงานนะคะ นี่คือเหตุผลข้อที่1 ต่อมาเหตุผลข้อที่2ค่ะ คุณกำลังส่งพลังงานแห่งความไว้วางใจ ทุกๆครั้งที่คุณปล่อยวาง คุณกำลังส่งพลังงานบอกออกไปกับจักรวาลค่ะว่า ฉันเชื่อมั่นและศรัทธาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่ความเร่ง มันไม่ใช่การควบคุม มันไม่ใช่ความกลัวค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่า พลังของความไว้วางใจ คือคลื่นเดียวกับปาฏิหาริย์ค่ะ มันคือการบอกกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมสำหรับสิ่งที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องพยายามบังคับควบคุมมัน นี่ อีกรอบนะ ฉันพร้อมสำหรับสิ่งที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องพยายามบังคับควบคุมมันค่ะ เพราะคุณวางใจ เพราะคุณเชื่อใจนั่นเองนะคะ คุณจึงปล่อยทั้งหมด สุดยอดไหมต่อมาเหตุผลข้อที่3คุณหลุดจากความยึดติดค่ะเพราะว่าคุณปล่อยวาง คุณปล่อยทุกอย่าง การยึดติด จึงถูกปล่อยออกไปด้วย เพราะว่าความยึดติดทำไมคุณถึงยึดติดลองคิดดู เพราะว่าอะไรคะเพราะคุณอยากได้คุณจึงยึดคุณจึงอยากคุณจึงทุกข์ คุณรู้สึกค่ะลึกๆจิตใต้สำนึกมันรู้สึกข้างในลึกๆว่า ถ้าฉันไม่มีสิ่งนี้ฉันจะไม่พอ ฉันต้องเอาอีกฉันอยากได้ คุณจึงยึดมันนะคะแล้วคุณก็เลยทุกข์ แต่เมื่อไหร่ คุณเก็ตในเรื่องนี้ เมื่อคุณปล่อยวาง คุณกำลังบอกกับจิตใต้สำนึกของคุณว่า ฉันดีพอฉันเพียงพอ ต่อให้ไม่มีสิ่งนั้นก็ตามคุณก็จะเลิกรอคอยคุณก็จะเลิกควบคุมกดดันทุกอย่างค่ะเพราะว่าสิ่งนี้ที่ฉันมีอยู่มันพอแล้วมันเพียงพอแล้วสำหรับฉัน คุณกำลังส่งคลื่น abundance ออกไปด้วยนะ นะคะความมั่งมีมั่งคั่งก็จะเกิดขึ้นด้วย เพราะว่าคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีคุณไม่ได้ไปมองหาสิ่งที่คุณขาดค่ะ คุณจึงหลุดจากความยึดติดทั้งหมด และเมื่อพลังของคุณนะคะเกิดความเพียงพอพอเพียงพลังของคุณก็จะเปลี่ยนค่ะจากพลังของความขาดแคลนเป็นพลังของความเต็มนี่ความ abundance จากที่คุณต้องได้ ก็จะเป็นแค่พร้อมจะรับพร้อมจะเปิดรับ และนั่นคือจุดที่จักรวาลเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาหาคุณค่ะ ฟังแล้วตื่นเต้นมากๆต่อมาเหตุผลข้อที่4เลย คุณกำลังกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ การยึดติด มักจะดึงคุณค่ะให้ไปอยู่ในอดีตที่คุณโหยหาที่คุณอยากได้แบบเดิม แล้วคุณมันไม่ได้มันแล้วในปัจจุบันคุณจึงยึดติดมัน ในขณะเดียวกันคุณก็ไปยึดกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงแต่คุณอยากได้อนาคตแบบนี้ จึงทำให้คุณเกิดความกลัวความกังวล นี่แหละค่ะหลุมพรางที่คนโดยส่วนใหญ่ไม่รู้ แต่การปล่อยวาง คือการที่ทำให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้กลับมาอยู่ที่นี่กลับมาอยู่ตอนนี้ค่ะ ซึ่งมันคือของขวัญจากจักรวาลค่ะปัจจุบันขณะ และเป็นจุดเดียวค่ะที่คุณสามารถที่จะสร้างพลังงานอันสูงสุดได้จากปัจจุบันขณะ ดังนั้น ลองถามตัวเองตอนนี้นะคะว่า ฉันกำลังอยู่ตรงไหน ฉันกำลังอยู่ในหัวไปยึดติดกับอดีตหรืออนาคตหรืออยู่ในหัวใจใช้หัวใจอยู่ใช้ความรู้สึกอยู่ หรืออาจจะถามตัวเองอีกนะคะว่าฉันอยู่ในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว หรืออยู่กับลมหายใจในตอนนี้นี่ พลังของคุณจะถูกเรียกกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ การวาง การปล่อยวาง ไม่ใช่แค่การที่คุณหยุดคิดนะคะ แต่มันคือการที่คุณหยุดที่จะยึดถือพลังงานที่ทำให้คุณหนัก คุณเหนื่อย คุณทุกข์ และทำให้คุณกลัวค่ะ นะคะ นี่คือเหตุผลข้อที่ 4 ต่อมาเลยนะจ๊ะ เหตุผลข้อที่ 5 คุณคืนอำนาจให้จักรวาล ทุกครั้งที่คุณพยายามควบคุมบงการจัดการ มานิปูเลตอะไรก็ตามค่ะ ออกไปจัดการคนข้างนอกทั้งหมด หรือแม้กระทั่งจัดการตัวเองด้วย คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะทำให้ฉันได้ นี่มันออกมาแบบนี้ แล้ววินาทีที่คุณปล่อยวาง คุณวางมือ คุณเลิกควบคุม กดดันทุกๆอย่าง คุณกำลังบอกเข้าไปในจิตใต้สำนึกระดับลึกค่ะว่า ฉันยอมให้คุณร่วมสร้างกับฉัน ฉันยอมให้คุณร่วมสร้างชีวิตของกับฉันไปพร้อมๆกัน คุณไม่ได้เดินคนเดียวค่ะ คุณไม่ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และพอคุณวางใจ คุณปล่อยวาง จักรวาลนี่แหละค่ะ ก็เริ่มทำแทน ในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ที่รัก อนุญาตให้วางใจค่ะ เพราะตัวเราเล็กนิดเดียวค่ะ คุณกำลังใช้อัตตา คุณกำลังใช้ตัวตนในการควบคุม แล้วมันฝืนมันเหนื่อย เพราะฉะนั้นดีไม่ดีคะ ปล่อยวางและให้จักรวาลทำแทน ส่งของขวัญต่างๆมาให้กับคุณค่ะ ด้วยความวางใจและแอ่นอกรับทุกๆอย่างค่ะ ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ จักรวาลจะคืนอำนาจเอาทุกๆอย่างมาให้กับคุณค่ะ ต่อมาเหตุผลข้อที่ 6 คุณกำลังสร้างพื้นที่ว่างค่ะ ให้ของขวัญใหม่เข้ามา ลองจินตนาการดูนะคะ พวกเราทุกคน ห้องของคุณนะคะ ที่มันรกๆอ่ะ คุณเข้าไปบางครั้งยังแทรกเอาตัวเองเข้าไปไม่ได้เลย แล้วจะเอาอะไรวางเข้าไปใหม่ได้ไหม เพราะมันรกมาก มันแน่น เอาเข้าไม่ได้ ของใหม่มันก็เอาเข้ามาไม่ได้ หัวใจของคุณเช่นกันค่ะ เมื่อคุณเต็มไปด้วยความคาดหวังเก่าๆ ความเจ็บเก่าๆ ความกลัวเก่าๆ แล้วคุณจะมีที่ว่างให้รักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ๆ ความมั่งคั่งใหม่ๆ เข้ามาได้อย่างไรอะคะ เห็นไหมคะ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองค่ะ ปล่อยพลังงานเก่าที่ไม่คู่ควรออกที่รัก แล้วพลังงานใหม่จะได้เข้ามา เพราะฉะนั้นการปล่อยวางคือการทำให้ มันคือการทำความสะอาดค่ะ ให้กับคลื่นพลังงานของคุณ เพื่อให้ของขวัญจากจักรวาลเข้ามาได้ ให้พลังงานใหม่เข้ามาได้ โดยไม่มีแรงต้านใดๆ สำคัญตรงนี้นะ กลับไปดูนะ ว่าเราอนุญาตให้ตัวเองปล่อยวางพลังงานเก่าออกไปหรือยัง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากได้พลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยโอกาส เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่ง คุณต้องปล่อยสิ่งเก่าออกทั้งหมดค่ะ และจะไม่มีแรงต้าน ไม่มีแรงฝืนใดๆเลยค่ะ มันจะไหลเข้ามาทุกทิศทางเข้ามาหาคุณจ้ะ ต่อมาเหตุผลข้อที่ 7 แล้ว เหตุผลข้อที่ 7 ค่ะ เมื่อคุณปล่อยวาง คุณจะกลายเป็น creator ค่ะ ผู้สร้างที่สร้างร่วมกับจักรวาลค่ะ คุณไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อควบคุม เพื่อบงการ เพื่อบังคับชีวิตนะคะ เพราะเอาจริงๆ คุณไม่สามารถบังคับใครได้เลย คุณไม่สามารถบงการทุกอย่างให้มันได้ดั่งใจคุณได้ แม้กระทั่งตัวคุณเอง คุณยังไม่สามารถควบคุมและบงการชีวิตให้มันอยากได้ในสิ่งที่คุณอยากได้เลย คุณไม่สามารถบังคับอะไรได้เลยค่ะ คุณไม่สามารถฝืนสิ่งใดได้เลย แต่มนุษย์ผู้ไม่รู้ต้องการที่จะควบคุม ต้องการที่จะฝืนทุกๆอย่างเพื่อให้มันได้ดั่งใจ เพื่อให้มันตรงกับอัตตาตัวเอง นี่แหละค่ะคือความเจ็บปวด และยิ่งคุณฝืนมากเท่าไหร่ คุณยิ่งบังคับ คุณยิ่งจัดการ คุณยิ่งควบคุม ความทุกข์จึงยิ่งเกิด คุณยิ่งเหนื่อย คุณยิ่งทุกข์ พลังงานคุณยิ่งหมด ทุกๆอย่างจึงยิ่งยากค่ะ ชีวิตจึงยาก คุณจึงดึงดูดทุกๆอย่างที่มันยาก ที่มัน toxic เข้ามา คุณยิ่งเป็นหนี้ นี่คือความเจ็บปวด เพราะคุณไม่รู้ค่ะว่าการที่คุณเกิดมาเป็นมนุษย์ คุณมาเพื่อร่วมสร้างกับพลังจักรวาลค่ะ และการปล่อยวางไม่ได้แปลว่าคุณต้องหยุดทำนะคะ แต่มันคือการปล่อยวิธีที่คุณต้าน เพื่อเปิดให้วิธีที่ลึกกว่า นุ่มกว่า และทรงพลังมากที่สุดเข้ามาค่ะ นะคะ คุณกำลังเปลี่ยนจาก doer ค่ะ คนที่ลงมือทำ ลงมือทำ ทำแบบใช้แรงตัวเองเยอะๆ เป็น receiver ค่ะ เปิดรับ นี่ คุณกำลังเปลี่ยนจากตรงนี้ จากคนที่ทำ ทำ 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 จัดการ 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 เป็น receiver เปิดรับทุกๆอย่างด้วยความวางใจ จากคนละแรง นี่นะคะ จากคนที่ลงแรง ลงแรง ทำ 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 จัดการ ลง จะเปลี่ยนเป็นแม่เหล็กพลังงาน คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกๆอย่างค่ะ และจักรวาลก็จะสนองต่อคนที่เป็นพลังงานของสิ่งนั้นไปแล้ว เมื่อคุณเป็น receiver คุณวางใจ คุณเป็น being ค่ะ คุณเป็นแล้วที่รัก เมื่อคุณเป็นคุณก็จึงทำมัน และนั่นค่ะ คุณจึงมี คุณจึงได้นะคะเพราะคุณคู่ควรค่ะ เพราะคุณคู่ควรกับสิ่งนั้น เพราะคุณเลิกฝืนทุกๆอย่าง และตอนนี้เมื่อคุณฟังถึง7ข้อแล้ว ตื่นเต้นกันอยู่ไหมคะ มาทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนที่ฟังอยู่ในพอดแคสต์นี้ ค่อยๆหลับตา และเมื่อคุณหลับตา อนุญาตให้ตัวเองหายใจเข้าหายใจออกค่ะ กลับไปเชื่อมกับหัวใจภายใน กลับไปฟังเสียงหัวใจภายในของคุณเอง และอนุญาตให้ตัวเองค่อยๆวางมือลงบนหัวใจนี้ หายใจเข้าค่ะ สัมผัสถึงพลังงานความรัก เบาสบาย ชาร์จไปที่หัวใจดวงนี้ และอนุญาตให้ตัวเองหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย เบาสบาย และพูดตามนะคะ อนุญาตให้ตัวเองพูดตามออกมาค่ะ ว่าฉันปล่อยวางทุกสิ่งที่ไม่ใช่ของฉัน ฉันปล่อยวางทุกสิ่งที่ไม่ใช่ของฉัน ฉันปล่อยวางทุกสิ่งที่ไม่ใช่ของฉัน ฉันปล่อยทุกๆความกลัวที่เหนี่ยวรั้งฉันไว้ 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 ฉันอนุญาตให้ปล่อยวางความต้องการในการควบคุม ฉันอนุญาตให้ปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุม ฉันอนุญาตปล่อยวางทุกๆความต้องการในการควบคุม ฉันพร้อมให้จักรวาลเข้ามาร่วมสร้างชีวิตกับฉัน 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 เพราะฉันคือจักรวาล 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 จักรวาลอยู่ในตัวฉันแล้ว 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 ฉันวางใจ ฉันปล่อยวาง ฉันวางใจ ฉันปล่อยวาง ฉันวางใจ ฉันปล่อยวาง ขอบคุณ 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 ฉันเปิดรับ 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 ฉันปล่อยวาง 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 และค่อยๆอนุญาตให้ตัวเองลืมตาค่ะ อยากให้พวกเราทุกคนรู้ไว้นะคะว่า ตอนนี้พวกเราได้กลับมาอยู่ในสนามพลังแห่งการดึงดูดแล้วค่ะ เย่ <laughs> ดังนั้นขอบคุณตัวเองนะคะ ที่เอาตัวเองมาฟังพอดแคสต์นี้ ขอบคุณตัวเองสุดหัวใจ ที่เลือกเชื่อ เลือกที่จะเชื่อค่ะ เลือกที่จะวางใจ ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ไว้วางใจจักรวาล และไว้วางใจตัวเองจริงๆค่ะ ดังนั้นพบกันใหม่นะคะ ในพอดแคสต์หน้า ขอให้ทุกคนกลายเป็นแม่เหล็กค่ะ ที่ดึงดูดทุกๆอย่างเข้ามาอย่างใจคุณต้องการ ทำวิธีนี้นะคะ ไว้เชื่อมั่นมากๆค่ะ ว่าคุณจะสามารถกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดทุกๆอย่างเข้ามาในชีวิตด้วยการปล่อยวางค่ะ ด้วยรักจากหัวใจค่ะ คุณครูลูกหวายเองค่ะ แล้วเจอกันในพอดแคสต์หน้า บ๊ายบายค่ะ